มีพลังอำนาจร้อนแรง สมชื่อแดงรพีพรรณราย รักในความตื่นเต้นท้าทาย แดงเฉิดฉายแพรวพราวไม่กลัวเกรง กตัญญูรู้คุณประจำใจ แดงยิ่งใหญ่และอ่อนโยนไม่ข่มเหง เล่นกีฬาคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ร่วมบรรเลงร้องเพลงสู้สุดใจ มีพลังอำนาจร้อนแรง สมชื่อแดงรพีพรรณราย รักในความตื่นเต้นท้าทาย แดงเฉิดฉายแพรวพราวไม่กลัวเกรง กตัญญูรู้คุณประจำใจ แดงยิ่งใหญ่และอ่อนโยนไม่ข่มเหง เล่นกีฬาคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ร่วมบรรเลงร้องเพลงสู้สุดใจ